เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนให้สนใจดับทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นของกูที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้เท่านั้นไม่มีประโยชน์ที่จะคาดคะเนถึงเรื่องเกิดใหม่ความทุกข์ของพรุ่งนี้ก็ไม่มีปัญหาโดยเขาแย้งว่าไม่อาจดับทุกข์ทั้งหมดที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ได้แม้พระอรหันต์ก็อาจมีทุกข์ทางกายได้ปัญหาในการดับทุกข์หมดในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
อันนี้ไม่มี แผ่นนี้ไม่มีนั่นคุณว่าใหม่ที่ ว่าใหม่ที่แผ่นที่อ่านนี่ไม่ในนี้ไม่มี
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่า สอนให้สนใจดับทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นของกู ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้เท่านั้นไม่เป็นประโยชน์ไม่มีประโยชน์ที่จะคาดคะเนถึงเรื่องเกิดใหม่ ความทุกข์ของพรุ่งนี้ก็ไม่มีปัญหา โดยเขาแย้งว่าไม่อาจดับทุกข์ทั้งหมดที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ได้แม้พระอรหันต์ก็อาจมีทุกข์ทางกายได้ ปัญหาในการดับทุกข์หมดในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ นี่มีข้อเท็จจริงอย่างไรครับ
เขาถือว่าไม่อาจจะดับทุกข์ทั้งหมดที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ได้ เราบอกว่าได้ถ้าไม่มียึดถืออะไรโดยประการทั้งปวงและดับทุกข์หมดได้ พระอรหันต์ อาจจะมีทุกข์ทางกายได้ นี่มันก็เป็นเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของพระอรหันต์ จิตที่มีความเป็นพระอรหันต์ไม่เอาความทุกข์ของกายมาเป็นของท่าน นั้นความทุกข์ทางกายมันก็ไม่มีแก่พระอรหันต์ ปัญหาในการดับทุกข์ ในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ ไม่จริง ปัญหาดับทุกข์ที่นี่เดี๋ยวนี้สำคัญ ดับทุกข์ที่นี่เดี๋ยวนี้สำคัญที่สุดดับได้แล้วในอนาคตจะไม่มีทุกข์เหลืออยู่ ถ้าใครสามารถดับทุกข์ได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้แล้วในอนาคตจะไม่มี นั่นอย่าไปสนใจความทุกข์ที่เป็นส่วนอนาคตสนใจความทุกข์ที่เป็นปัจจุบันนี้แล้วก็ดับมันให้ได้ เรื่องการเกิดใหม่นั่นไม่ต้องไปพะวง กำจัดความเกิดในปัจจุบันได้การเกิดใหม่ก็จะไม่มีหรือมีก็ไม่มีปัญหา ดับการเกิดปัจจุบันได้คือดับตัวตนดับตัวตนแล้วก็ไม่มีปัญหา เรื่องความทุกข์หรือเรื่องความดับ อะไรอีก อันนี้ใครเปิดไฟที่ไม่ได้